สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับมาสู่ช่องตามอารมณ์ RiderTH นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาลูกรักของผมไป service รถนะครับผมก็ service กันอีกแล้วนะครับ service ทุกอาทิตย์เลย ก็ครั้งที่แล้วก็ไป service อันนี้นะครับอาทิตย์ที่แล้วไป service ชุดซีลปั๊มน้ำมานะ แล้วอาทิตย์นี้ ก็จะไป service ซีลข้อเหวี่ยงนะครับ ตรงแข้ง ก็มันนะรถมันมีอาการนะครับมีเนี่ยน้ำมันเนี่ย เห็นไหม เนี่ย มีน้ำมันหยดนะครับ ก็คิดว่า น่าจะเป็นที่ซีลข้อเหวี่ยงรั่วนะ คือรถมัน3 ปีแล้วอะครับไม่เคยเปลี่ยนเลยอะก็ เดี๋ยวไป service แล้วก็ล้างชุดข้างเลยนะ ทำทุกอาทิตย์พังทุกอาทิตย์เลยนะ ให้คุณจริงๆเลย <laughs> ลูกพ่อ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะไปทำที่ ร้านช่างเต่านะครับ ให้ช่างดูแลหน่อย ก็คือ พักเนี้ย รู้สึกว่าจะงอแงบ่อยนะ เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่นะ3 ปีกว่าแล้วอ่ะ ก็ไม่เคยได้ เปลี่ยนเลย ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ โอ้วันอาทิตย์ก็รถติดนะเนี่ย อ๋อให้คุณจริงๆเลยให้คุณต้องเสียตังค์ตลอดเลย รถก็ติดดีจริงๆเลย ถึงเวลา service ก็ต้อง service รถ3 ปีกว่าครับถึงเวลา service ก็ต้อง service นะ พวกระบบซีลอะไรเงี้ยที่มันเป็นยางเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเสื่อมไป ตามสภาพอะครับ ใช่ไหม ยางมันก็ต้องเสื่อมแหละ ก็ต้องเปลี่ยน จริงๆก็ ปีหนึ่งควรเปลี่ยนสักทีหนึ่งก็ได้ นะผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก แต่ว่าปีหนึ่งเปลี่ยนทีหนึ่งก็ได้แต่ว่า ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยไง ผมลากยาวมาเลยนะ3 ปีอ่ะไม่เคยเปลี่ยนเลยอ่ะ จนมันมีอาการนะก็เลยต้องมาเปลี่ยน ก็เผื่อเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะ ขับฟอร์ซ่าอยู่นะครับก็ มันดูด้วยนะตรงนี้ ชุบชุบ ก็เดี๋ยวต้อง เริ่มเก็บตังค์แล้ว เพื่อที่จะ service ชุดใหญ่เลยนะครับ service ครั้งใหญ่เลย ก็คือเขาที่เขาเรียกว่าแบบว่าใช่ไหมใช่ป่ะไม่รู้นะที่เขาเรียกว่า overhaul นะครับ overhaul เครื่องอ่ะเครื่องใหม่อ่ะ ใช่ไหม เขาเรียกผมเรียกถูกป่ะไม่รู้นะ นั่นแหละ overhaul เครื่องใหม่อะครับ ก็เปลี่ยนทำความสะอาดพวกในเครื่องยนต์อ่ะต่างๆเปลี่ยนชิ้นส่วนเครื่องยนต์ต่างๆครับผมที่รู้สึกว่ามันเสื่อมสภาพเก่าสึกหรอแล้วพวกลูกสูบพวกอะไรอย่างเงี้ยแหวนลูกสูบอะไรสักอย่างต่างๆนานาเนี่ย <coughs> ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็รถผมอ่ะมัน3 ปีกว่าแล้วแล้วก็เลขไมล์อ่ะมันแสนกว่าโลแล้วอ่ะ ก็ผมคิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วล่ะที่ต้อง ฟิตเครื่องใหม่ เพื่อว่าให้มันไฉไลกว่าเดิมนะครับ <laughs> ก็ต้องเก็บเงินนะเก็บเงินก่อน อย่างแรกเลย เพราะผมคิดว่าอาจจะต้องใช้เงินเยอะอยู่นะครับ อึบอึบโอ้แดดก็ร้อนร้อนหนาวได้แป๊บเดียวเองนะ แต่ รู้สึกว่าปีนี้หนาวหนาวนานหน่อยนะ หนาวลากยาวมาเลยกลางเดือนกุมภาเอ้ยกลางเดือนมกราอีกนะ อึบอึบ แต่ตอนกลางคืนก็ยังรู้สึกแบบว่าอากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะครับ ช่วงกลางคืนอ่ะ แต่พอตกกลางวันบ่ายๆโอ้โห อากาศแบบว่า ร้อนเลยนะ ไป อืม อืม ชุบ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  ชุบ ชุบ พี่ชายเดินออกมาแล้ว รีบหนีเลย <laughs> รู้สึกว่าน้องแล้วพี่เขาจะไม่มีกระจกนะไม่มีกระจกมองข้างนะ
หากินจนได้
ไป ตรงนี้นะครับบอกเลยว่า เป็นที่ล่ำลือมาก พี่เขาโหดเขาดุมากครับ รถไม่ครบหมวกกันน็อกไม่ใส่นี่พี่เขาเล่นหมดเลยนะ ก็จริงๆแหละ ขับรถออกมาก็ควรใส่หมวกกันน็อกแหละครับ อันตรายด้วย แล้วก็กระจกมองข้าง ก็ติดให้มันเรียบร้อยนะครับแค่นี้พี่เขาก็ไม่เล่นแล้วละมาครับผมเราก็มาถึงร้านช่างเต๋าแล้วนะครับ นี่นะครับ ช่างหมวกแดงนะครับหมวกแดง แฟนทิ้งหมวกแดง <laughs> สวัสดีครับช่าง อ่ะไป เดี๋ยวเราก็ ให้ช่างดูแลต่อนะครับ อ่ะอันนี้ครับ นี่คือสาเหตุใช่ไหมช่าง
ใช่แล้ว ตามอายุการใช้งาน
3 ปีกว่ากับแสนกว่าโล
แสนกว่าโล
ดูเยิ้มเลย
ใช่แล้ว เห็นไหม
โอเดนะ
ได้ อุ้ยผิดอัน
นี่นะครับ จุดเล็กๆนะที่ไม่ค่อยแบบว่า ตรวจสอบมันเช็คกันนะ ก็จะเป็นประมาณเนี้ย โอ้โหเที่ยวอ่ะ ต้องปูยี่ปูยำมันหน่อยนะ
ใช่มันออกยากมากครับ
เยิ้มเยิ้ม
เนี่ยมันแข็งหมดแล้วเนี่ยมันเหมือนมันละลายอ่ะ
ยางมันเสื่อมสภาพใช่ไหม
ใช่แล้ว อันนี้น่าจะแบบหนักสุดเท่าที่เคยเห็นเลยนะมีรอยละลายด้วยมันร้อนไง
ใช่ จุดเล็กๆเนี่ยนะ ไม่เคยสังเกตไม่เคยเนี่ยนะ
ถ้าล้างข้างบ่อยก็จะมีโอกาสเห็นนะแต่พอเราเป็นคนใช้งานเยอะๆเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะล้างข้างบ่อยขนาดนั้น
ใช่
นี่ก็เป็นสาเหตุที่อยากจะชวนล้างข้างอย่างน้อยก็ทุกๆ10,000 กิโล 15,000
กำลังดีใช่ไหม
นะครับ ใช่10,000 โล 15,000สำหรับ Forza ADV นะ X-Max อย่างนี้นะ
ก็คือว่าเหมือนกับว่าได้ตรวจสอบได้เช็คอะไรในไปในตัวด้วยนะ
ใช่ได้เปิดได้เห็น
นี่ครับ สภาพยาง
ออกมาแล้ว เห็นไหม
ยับ
มันขอบมันเหมือนมันไม่ไหม้ ด้านในเนี่ย
มันเกิดขึ้นเพราะอะไรช่าง
ความร้อนครับแล้วก็ยางเสื่อมสภาพยางหมดอายุด้วยนะครับ พอมันเสื่อมสภาพนี่ไง ขอบข้างในแข็งหมดแล้วเนี่ย นะครับ แข็งหมดแล้วข้างในอันนี้มันเป็นยางเป็นโครงสร้างมีโลหะผสมด้วยนะ ครับเพราะนั้นเวลาเราจะถอดนี่ต้องระวังนะไม่ใช่แบบทำแบบช่าง ข้างทางที่เอาน็อตยิงเข้าไปแล้วไปดันออกจากด้านในดูดิเห็นป่ะดันสุ่มสี่สุ่มห้านี่โดนแข็งแตกนะ ครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ล้างก่อนทำความสะอาดแล้วก็ จะได้ใส่ซีลตัวใหม่เข้าไปนะครับนี่หน้าตาของซีลตัวใหม่เป็นงี้
นี่
นี่ตัวใหม่ก็จะเป็นงี้นะครับ สวยๆ
ช่างเทียบกับตัวเก่านะ ดูสภาพ
ของเก่ากับของใหม่
นี่นะครับ แสนก็โล ยับ ยุยี่เลย นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ช่างก็ ประกอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เรียบร้อยนะก็คือล้างให้ใหม่หมดเลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปล้าง ข้างล่างอีกทีหนึ่ง โอเคตอนนี้เสร็จเรียบร้อย โอเคครับช่างไปก่อนสวัสดีครับ <laughs> ไป แล้วเราก็เดินทางกลับบ้านกัน จริงๆทำไม่นานหรอกนะครับผมทำ แป๊บเดียวเองนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแหละ พอดีช่างติดลูกค้าหลายคนหลายคิวไงและอีกอย่างหนึ่งผมมาก่อนเวลาด้วยแหละก็เลยอาจจะช้าหน่อย แต่ช่างก็ ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการอัพคลิปต่อไปของเรานะครับผม ครับผมแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ